สวัสดีค่ะ มาพบกับอุ๋ยในช่วง Panadda Story' กันค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าเรามีความสามารถพิเศษ แล้วสามารถนำเอาความสามารถพิเศษนั้นมาเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ก็คงดีไม่น้อยใช่ไหมล่ะคะ อย่างนายตำรวจท่านนี้นะคะ ที่ท่านมีความสามารถพิเศษทางด้านการร้องเพลงและเล่นดนตรีไปตามที่ต่างๆ เพื่อนำเงินบริจาคไปซื้อหมวกกันน็อกให้กับเด็กๆ เพื่อความปลอดภัยค่ะ โดยมีแนวคิดในเรื่องของการปลูกฝังจิตวินัยจราจรนะคะ ว่าต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็ก
ดู ก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
ตำรวจนายนี้นะคะก็คือพันตำรวจโทวีระนุชศิลป์สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรลูกแกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่ใช้เวลาว่างนอกราชการ วางปืนมาจับกีตาร์ตัวโปรด ร้องเพลงเล่นดนตรีที่โลตัส สาขาบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เพื่อหารายได้นำเงินไปซื้อหมวกกันน็อก มอบให้กับนักเรียนในโรงเรียนตามต่างจังหวัดเพื่อความปลอดภัยโดยมีจุดเริ่มต้นมาจากความชอบในการร้องเพลงนะคะ จึงอยากที่จะใช้ความถนัดมาสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ก่อนจะเป็นโครงการจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้กับน้อง พี่วีระก็ได้ทำมาหลายโครงการค่ะ เริ่มต้นด้วยการร้องเพลงนำเงินมอบให้กับมูลนิธิ สานต่อด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลโดยสามารถรวบรวมเงินได้กว่า หนึ่งแสน บาท จนเริ่มเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเองและก็ครอบครัว หลังจากต้องเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อร้องเพลงหารายได้นำเงินมาซื้อหมวกกันน็อกให้กับเด็กๆแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่จะทำให้พี่วีระหายเหนื่อย นั่นก็คือการนำหมวกกันน็อกมาให้กับน้องๆ โดยครั้งนี้ได้มาที่โรงเรียนวัดบ้านโป่งสามัคคีคุณอุปถัมภ์ค่ะหมวกกันน็อกรวม สามร้อย ใบถูกส่งต่อให้กับน้องๆ นักเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษา โรงเรียนวัดบ้านโป่งสามัคคีคุณอุปถัมภ์คนละหนึ่งใบ โดยน้องๆบอกว่าปกติแล้ว ผู้ปกครองขี่รถจักรยานยนต์มาส่งที่โรงเรียนก็จะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกค่ะ แต่ว่าจากนี้ไปนะคะ พวกเขาก็จะมีหมวกกันน็อกให้ใส่ในทุกๆวันแล้วล่ะค่ะ วินัยจราจรต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็ก เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้านะคะโดยเฉพาะการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม นี่ก็คือแนวคิดของพันตำรวจโทวีระนุชศิลป์ สารวัตรจิตอาสาที่ยังคงมุ่งมั่นสานต่องานเพื่อสังคมมานานกว่า สี่ ปีแล้วค่ะ การทำสิ่งดีๆ มอบให้กับผู้อื่นนั้นสามารถทำได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครอาชีพอะไรค่ะ เพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะ และนี่ก็คือแนวคิดของพันตำรวจโท วีระนุชศิลป์ค่ะ ตำรวจจิตอาสาผู้นี้ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นใน Panadda Story ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Panadda Story ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ช่อง สิบหก ค่ะ และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ